เซ็นแล้วสร้างรถไฟทางคู่สองสายใหม่ เด่นชัยเชียงของ และบ้านไผ่นครพนม วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมฝ่ายประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่า นายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ร่วมลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างทางรถไฟสองเส้นทาง ประกอบด้วยสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ และสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม กับผู้รับจ้างรวม ห้า สัญญา วงเงินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท เพื่อเพิ่มศักยภาพและพัฒนาระบบการขนส่งทางรางของประเทศ โดยดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี ระเบียบข้อบังคับในการจัดซื้อจัดจ้างหน่วยงานภาครัฐตลอดจนมีการลงนามข้อตกลงคุณธรรมอย่างครบถ้วน โครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเห็นชอบให้ดำเนินโครงการระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ใช้วิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ตามระเบียบข้อบังคับของการรถไฟแห่งประเทศไทย และระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ของกระทรวงการคลัง มีรายละเอียดการลงนามสัญญาจ้างก่อสร้าง สาม สัญญา ประกอบด้วย สัญญาที่ หนึ่ง ช่วงเด่นชัยงาว กิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน เป็นผู้รับจ้าง วงเงินค่าจ้าง สองจุดหกห้า หมื่นล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานประกอบด้วย ก่อสร้างทางรถไฟระดับพื้นดินและทางรถไฟยกระดับระยะทาง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร มีสถานี ห้า สถานี ป้ายหยุดรถ สอง แห่ง อุโมงค์รถไฟ สอง แห่ง และงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สัญญาที่ สอง ช่วงงาวเชียงราย กิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที ดี ซี ทู ประกอบด้วย บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน และบริษัทบุรีรัมย์พนาสิทธิ์จำกัดเป็นผู้รับจ้าง วงเงินค่าจ้าง สองจุดหกแปด หมื่นล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานประกอบด้วย ก่อสร้างทางรถไฟระดับพื้นดินและทางรถไฟยกระดับระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร มีสถานี สี่ สถานี ป้ายหยุดรถ แปด แห่ง อุโมงค์รถไฟ หนึ่ง แห่ง และงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สัญญาที่ สาม เชียงรายเชียงของ กิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที ดี ซี ทรี ประกอบด้วย บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน และบริษัทเชียงใหม่คอนสตรักชั่นจำกัดเป็นผู้รับจ้าง วงเงินค่าจ้าง หนึ่งจุดเก้าสาม หมื่นล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งานประกอบด้วย ก่อสร้างทางรถไฟระดับพื้นดินและทางรถไฟยกระดับระยะทางรวม แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร มีสถานี สาม สถานี ป้ายหยุดรถ สาม แห่ง อุโมงค์รถไฟ หนึ่ง แห่ง และงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ส่วนโครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ผ่านพื้นที่ หก จังหวัดได้แก่ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และนครพนม ระยะทางรวม สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดสามสาม ล้านบาท มีรายละเอียดการลงนามสัญญาจ้างก่อสร้าง สอง สัญญา ประกอบด้วย สัญญาที่ หนึ่ง บ้านไผ่หนองพอก กิจการร่วมค้า เอ เอส ช ทวีแอนด์ แอสโซซิเอท ประกอบด้วย บริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ จำกัด บริษัทชทวีก่อสร้างจำกัด บริษัทกิจการร่วมค้า ที บี ที ซี จำกัด บริษัทเสริมสงวนก่อสร้างจำกัด และบริษัท เค เอส ร่วมค้าจำกัดเป็นผู้รับจ้าง วงเงินค่าจ้าง สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว งานประกอบด้วย ก่อสร้างทางรถไฟระดับพื้นดินและทางรถไฟยกระดับระยะทางรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีสถานี สิบ สถานี และงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สัญญาที่ สอง หนองพอกสะพานมิตรภาพ สาม กิจการร่วมค้ายูนิคประกอบด้วย บริษัท ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชน บริษัท พี ซี อี ที จำกัด บริษัทไทยพีคอนและอุตสาหกรรมจำกัด และบริษัทวัชรกจรจำกัดเป็นผู้รับจ้าง วงเงินค่าจ้าง สองจุดแปดสาม หมื่นล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว งานประกอบด้วย ก่อสร้างทางรถไฟระดับพื้นดินและทางรถไฟยกระดับระยะทางรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร มีสถานี เก้า สถานี และงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ สอง เส้นทาง ถือเป็นเส้นทางสำคัญ ที่ช่วยพัฒนาศักยภาพระบบการขนส่งทางรางของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองรับการขยายตัวของการค้าชายแดนและผ่านแดน ตลอดจนเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่กำลังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย ทั้งนี้ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ใช้เวลาก่อสร้าง หก ปี และเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม ใช้เวลาก่อสร้าง สี่ ปี และเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ